Fintoch พาดูผลลัพธ์นักลงทุนที่สมัครมาร่วมทีมกับเรา สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูผลลัพธ์นะของนักลงทุนนะครับที่สมัครเข้ามาร่วมทีมกับเรา หลังจากที่ผมได้ทำคลิปนะครับบอกถึงวิธีการสร้างทีมไปแล้วว่าถ้าเกิดมีนักลงทุนคนไหนนะครับที่สมัครมาร่วมทีมกับเรานะฮะผมจะต่อคนให้หนึ่งสายแบบนี้นะครับซึ่งการต่อคนให้หนึ่งสายแบบนี้เนี่ยนะฮะนักลงทุนที่สมัครมาร่วมทีมกับเราเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นเนาะจากการสร้างทีมด้วยจากปกติที่ไปสมัครกับทีมที่เขาไม่ได้ช่วยต่อแบบนี้เนี่ยจะไม่ได้นะครับก็แล้วก็นอกจากในในส่วนของผลประโยชน์ของค่าคอมมิชชั่นแล้วที่เขาได้เนี่ยนะครับเขายังมีโอกาสที่จะได้ขึ้นนะครับตำแหน่งที่เรียกว่า จี เอ็ม ด้วยนะครับเพราะว่าการต่อแบบนี้นะครับจะทำให้เขาเนี่ยผ่านคุณสมบัติในการขึ้น จี เอ็ม ข้อแรกนั่นก็คือมี volume ทีมนะครับครบ ห้าหมื่น นั่นเองแล้วถ้าเกิดเขาอยากเป็น จี เอ็ม เนี่ยนะฮะเขาก็แค่สมัครต่อตัวเองครับอีกสี่รหัสเนี่ยนะครับเขาก็สามารถนะครับเป็น จี เอ็ม ได้แล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูครับว่าผมได้ต่อคนให้เขาจริงไหมแล้วมีคนที่ขึ้น จี เอ็ม ได้จริงๆไหมนะครับในทีมของเรานะครับก็แต่ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะพาไปดูนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังคำเตือนกันก่อน อ่ะ คำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอการลงทุนใดๆมีความเสี่ยงสูงจึงอาจไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกคนผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนและลงทุนเท่าที่ตัวเองรับความเสี่ยงไหววิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผู้บรรยายไม่ใช่วิดีโอชี้นำการลงทุนสอนการลงทุนหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าผลลัพธ์ของนักลงทุนที่เขาสมัครเข้ามาร่วมทีมกับ ทีมของผมตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงกันบ้างแล้วมีใครนะครับได้ขึ้นตำแหน่ง จี เอ็ม กันแล้วหรือยังนะครับก็คลิกเข้ามาดูตรงนี้เลยนะครับตรงคำว่านี่เลยฮะอ่า invest นะครับนี่เลยนะฮะเราก็จะมาไล่ดูกันแบบสดๆครับนะฮะไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับมาดูฮะว่ามีคนที่ขึ้น จี เอ็ม จากการที่ผมเนี่ยต่ออ่าต่อคนลงไปให้เนี่ยทั้งหมดแล้วกี่คนนะครับนี่เลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูครับ อ่าพาไปดูนะครับพาไปดูเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันคือตรงเนี้ยก็จะใช้ระยะเวลาในการไล่เนี่ยอ่านานหน่อยนะครับเพราะว่าทีมของเราเนาะก็เติบโตไวมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีคนที่เขาเห็นผลลัพธ์นะครับจากการที่เราช่วยเหลือเขานะครับจากการที่เราต่อคนลงไปให้นะครับก็มีคนที่เขาสนใจเยอะมากนะครับมาสมัครร่วมทีมกับเราเนาะก็นะฮะ Fintoch เนี่ยต้องบอกตรงๆครับถ้าเกิดเราทำแบบเห็นกับเห็นแก่ตัวเนี่ยนะครับเราทำแบบไม่ช่วยเหลือเขาเนี่ยบอกเลยฮะเราอาจเสียลูกทีมของเราไปได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะวันนี้เนี่ยนะฮะมัน Fintoch เนี่ยคือเมื่อมันครบสัญญาเจ็ดวันครับเขาสามารถย้ายเงินของเขาออกได้นะครับอันนี้นะฮะก็เป็น จี เอ็ม นะครับที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับในทีมของเรานะครับซึ่งคนนี้เนี่ยนะครับเขาจะได้นะฮะที่เรียกว่า ได้ค่าคอมมิชชั่นของ volume ทีมทั้งหมดนะครับทีมทั้งหมดยกตัวอย่างเช่น วันนี้นะครับในกรณีที่เขาขึ้น จี เอ็ม อ่ะนั่นหมายความว่าเขาจะมี volume ขั้นต่ำนะครับก็คือ ห้าหมื่น เหรียญแน่ๆถูกต้องไหมฮะนะครับซึ่งการที่ขึ้น จี เอ็ม เนี่ยนะครับเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเขาเรียกอะไรของปันผลทั้งหมดนะครับซึ่งระบบเนี่ยเขาจะเอานะครับยอด ห้าหมื่น เนี่ยไปคูณกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคูณกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีการคิดรายได้ จี เอ็ม เขาคิดกันแบบนี้ก็คือเอาไปคูณกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะได้ ห้าร้อย นะครับเมื่อเราขึ้นตำแหน่ง จี เอ็ม เนี่ยนะครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย นั่นก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย เหรียญครับนะครับซึ่งนั่นหมายความว่า จี เอ็ม คนเนี้ยนะครับเขามีรายได้ต่ำๆนะครับคือ หนึ่งร้อย เหรียญแน่ๆนะครับจากการขึ้น จี เอ็ม ครับซึ่งนะฮะเขาเป็น จี เอ็ม ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับเขาจึงได้รับนะครับค่าคอมมิชชั่นในส่วนนี้ไปส่วน จี เอ็ม นะครับอีกท่านหนึ่งเนาะนะครับส่วน จี เอ็ม อีกท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จี เอ็ม คนนี้ครับนะฮะซึ่งระบบเนี่ยเขาจะจ่ายกันแบบลดหลั่นกันไปนะครับเพื่อไม่ให้ overpay นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะใครที่เข้ามาอยู่ร่วมทีมกับเราเนี่ยนะครับคุณสามารถขึ้นตำแหน่ง จี เอ็ม ได้แบบที่คุณไม่ต้องไปชวนใครเลยนะครับปกติแล้วการที่คุณจะขึ้นตำแหน่ง จี เอ็ม เนี่ยนะครับคุณจะต้องสร้างทีมนะครับคุณจะต้องสร้างทีมนะคุณจึงจะสามารถขึ้นได้แต่นะครับสำหรับนักลงทุนที่สมัครเข้ามาร่วมทีมกับเราครับคุณไม่ต้องสร้างทีมครับคุณก็สามารถขึ้น จี เอ็ม ได้นะฮะแต่เวลาขึ้น จี เอ็ม แล้วคุณอยากมีรายได้ที่มากขึ้นเนี่ยคุณต้องสร้างทีมนะครับก็สำหรับคนไหนที่เฮ้ยอยากขึ้น จี เอ็ม แล้วไม่สร้างทีมก็ได้ครับไม่มีปัญหาคุณก็ได้ผลประโยชน์มากกว่าการที่คุณไม่ขึ้น จี เอ็ม แน่ๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสองท่านล่าสุดนะครับที่ขึ้น จี เอ็ม นะครับส่วนไอ้ตรงเนี้ยนะครับตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเนี่ยนั่นหมายความว่านะครับคนเหล่านี้เนี่ยเขาผ่านเงื่อนไขแล้วนะเขาผ่านเงื่อนไขในการขึ้น จี เอ็ม ละทำไมผมถึงบอกว่าเขาผ่านเงื่อนไขในการขึ้น จี เอ็ม แล้วนะครับก็เพราะรหัสไอ้ล่าสุดที่ผมบอกเนี่ยนะครับมันจะต้องมียอด ห้าหมื่น ถูกต้องไหมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดซึ่งซึ่งรหัสเหล่านี้นะครับซึ่งรหัสเหล่านี้มันอยู่สูงกว่ารหัสที่ขึ้น จี เอ็ม นั่นหมายความว่ารหัสเหล่านี้เนี่ยนะครับครบเงื่อนไขในการขึ้น จี เอ็ม แล้วครับข้อแรกนะก็คือมี volume นะครับครบ ห้าหมื่น เหรียญนั่นเองถ้าเกิดเขาอยากขึ้น จี เอ็ม เขาทำไงฮะก็อย่างที่ผมบอกครับก็แนะนำนะฮะก็คือสมัครต่อตัวเองอ่ะอีกสี่รหัสเท่านั้นเองนะครับคนเหล่านี้ก็สามารถขึ้น จี เอ็ม ได้แล้วนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยที่สมัครมาร่วมทีมกันเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้อยากขึ้น จี เอ็ม นะครับแต่เขาอยากเออได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มนะครับอยากมีรายได้เพิ่มนะครับจึงมาสมัครร่วมทีมกันนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะคนเหล่านี้คือผ่านหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าทีมของเราเนี่ยนะครับเราต่อให้จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับเมื่อกี้มี จี เอ็ม สองรหัสแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองนับดูนะครับว่าตอนนี้ จี เอ็ม ในทีมของเราเนี่ยนะครับมีทั้งหมดนะฮะกี่รหัสแล้วก็หลังจากที่ผมไม่ได้อัปเดตเนาะผลลัพธ์นะครับของทีมของผมเนี่ยนานนะครับก็นะฮะต้องขออภัยด้วยวันนี้นะครับก็เลยมาอัปเดตให้ดูกันแบบสดๆเลยไม่มีตัดต่อใดๆนะครับอันนี้ก็เมื่อกี้สองแล้วนะโอ้โหทำไมถึงยังไม่มีคนขึ้น จี เอ็ม เยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหนะฮะดูกันบ้างหรือเปล่านะดูกันบ้างหรือเปล่าเออนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวพาไปไล่ดูนะครับนี่ครับ เนี่ยคนเหล่านี้นะครับผ่านผ่านเงื่อนไขการขึ้น จี เอ็ม แล้วนะครับทำไมผมถึงบอกว่าผ่านก็อย่างที่ผมบอกครับว่า คือด้วยการที่ผมต่อแบบสายงานเดียวเนี่ยผมถึงบอกว่ามันคนเหล่านี้เขาผ่านเงื่อนไขในการขึ้น จี เอ็ม แล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดผมต่อแบบติดตัวอย่างเงี้ยนะครับผมก็คงไม่กล้าพูดนะว่าคนเหล่านี้เขาผ่านเงื่อนไขการขึ้น จี เอ็ม แล้วนะครับแต่เนื่องจากผมต่อแบบสายดิ่งสายเดียวนะครับผมจึงบอกได้ว่าคนเหล่านี้นะครับเขาขึ้น จี เอ็ม แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็นะครับเป็น จี เอ็ม ที่สามเนาะที่ขึ้นขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับขึ้นแล้วเรียบร้อย ส่วนคนที่ผ่านเงื่อนไขข้อแรกแล้วยังไม่ขึ้นเนี่ยอันนี้เราไม่พูดกันนะครับเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับนะฮะมันเยอะมากจริงๆนะฮะที่เขายังไม่ขึ้นกันนะครับอาจจะเป็นเพราะนะฮะไม่มีทุนสมัครต่อตัวเองอ่าอาจจะเป็นเพราะไม่อยากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของเขาเนาะนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราพาไปนะฮะพาไปดูอ่าพาไปนับกันวันนี้อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะฮะอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยในการอ่ะสี่แล้วนะอันนี้คนที่สี่นะครับคนที่สี่ นะครับแล้วนอกจาก จี เอ็ม นะครับที่เกิดขึ้นในสายงานของเราเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเอ่อนอกจาก จี เอ็ม ที่เกิดขึ้นในสายงานเราแล้วเรามีรหัสที่เป็น วี พี ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้การขึ้น วี พี ในทีมของเราเนี่ยขึ้นกันแบบรัวๆเลยนะครับอ่ะอันนี้ห้านะฮะเดี๋ยวพาไปดูครับว่ามีจริงไหม วี พี อันนี้หกนะครับเจ็ดนะฮะอ่ะเจ็ดแล้วนะ เจ็ดครับแปด เก้า สิบนะฮะสิบเอ็ด สิบสองนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบสี่แล้วนะฮะสิบสี่แล้วครับ สิบสี่ จี เอ็ม นะครับสิบสี่ จี เอ็ม แล้วนะฮะ สิบสี่ จี เอ็ม สิบสี่ สิบห้านะครับ สิบห้า สิบหก สิบหกแล้วครับ สิบหกแล้วนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วครับ สิบเจ็ดแล้วนะฮะ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับคนที่มาร่วมทีมกับเรา สิบเจ็ดแล้วครับ อาจจะนานหน่อยนะฮะวันนี้นับกันให้ตาลายเลยนะฮะสิบแปดนะครับ สิบเก้านะ สิบเก้าแล้วครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะยี่สิบเอ็ดแล้วครับผม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกแล้วครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะฮะยี่สิบแปดแล้วครับยี่สิบเก้า สามสิบนะครับสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามนะฮะสามสิบสามแล้วครับ สามสิบสามแล้วนะฮะโอ้โห สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกนะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดอืม สามสิบเก้านะครับ สี่สิบ สี่สิบแล้วครับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะครับ ห้าสิบสาม นะฮะ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นะครับ ห้าสิบเจ็ด กับหนึ่ง วี พี แล้วครับ นะฮะ ห้าสิบเจ็ด กับหนึ่ง วี พี แล้ว ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ครับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า นะฮะ หกสิบ นี่ครับ หกสิบ นะฮะ หกสิบ แล้วนะ หกสิบ แล้วครับ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบหก แล้วครับ หกสิบหก แล้วนะครับ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด แล้วครับ หกสิบแปด หกสิบเก้า หกสิบเก้า แล้วครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเยอะจริงๆ หกสิบเก้า แล้วครับ หก หกสิบเก้า เจ็ดสิบ นะฮะ เจ็ดสิบ แล้วครับ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ แล้วครับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก แล้วครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม อ่า แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก อ่า แปดสิบหก กับ สอง วี พี ครับผม แปดสิบหก แล้วนะ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ นะฮะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะครับ เก้าสิบเก้า แล้วครับ หนึ่งร้อย นะฮะ หนึ่งร้อย แล้วครับผม หนึ่งร้อย แล้วนะฮะ หนึ่งร้อย แล้ว อ่า หนึ่งร้อย แล้ว หนึ่ง นะครับ แล้วก็ สาม วี พี ครับ นะฮะ หนึ่ง ละนะฮะ สอง สี่ เอ้ย สาม สี่ ห้า หก นะครับ หก แล้วนะ เจ็ด แปด เก้า โอ้โห เก้า แล้วครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะฮะ สิบสี่ ครับ สิบห้า สิบหก สิบหก นะฮะ สิบหก ละ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับผม ยี่สิบสอง นะฮะ ยี่สิบสอง แล้วครับ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะฮะยี่สิบหกแล้วครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะฮะยี่สิบแปดแล้วครับผม ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดแล้วครับสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้านะฮะสามสิบห้าแล้วครับผม สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ดกับสี่ วี พี ครับ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบนะฮะสี่สิบแล้วฮะสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองครับสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่ห้า สี่หกนะฮะสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่เก้าครับ สี่เก้ากับห้า วี พี ครับผมสี่เก้า ห้าสิบนะฮะห้าสิบแล้วครับ ห้าสิบแล้วนะครับห้าสิบแล้วห้าสิบเอ็ดนะครับห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะฮะห้าสิบสี่ฮะ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าแล้วครับห้าสิบหกนะฮะ ห้าสิบหกแล้วครับอ่าหก วี พี ครับห้าสิบหกกับหก วี พี นะฮะห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะครับห้าสิบแปดนะครับนะห้าสิบแปดแล้วครับ ห้าสิบแปดแล้วครับห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองนะฮะ หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดแล้วครับหกสิบแปด หกสิบเก้านะฮะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับเจ็ดสิบห้าแล้วครับผม เจ็ดห้าแล้วฮะเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดกับเจ็ด วี พี ครับเจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสองครับแปดสามนะฮะแปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสองนะฮะเก้าสองครับเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ เก้าแปดแล้วครับเก้าเก้า หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยกับแปด วี พี ครับนะฮะเป็นสองร้อยแล้วนะตอนนี้เรามี จี เอ็ม สองร้อยแล้วนะที่ขึ้นเรียบร้อยกับแปด วี พี ครับอ่าแล้วก็หนึ่งนะฮะสอง สาม สี่ ห้านะฮะหก เจ็ด แปด เก้าอ่าเก้ากับอ่าเก้ากับเก้า วี พี นะครับสองร้อยเก้ากับเก้า วี พี นะฮะเก้าละสิบนะฮะสิบละฮะสิบละฮะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะยี่สิบเอ็ดกับสิบ วี พี ครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดกับสิบ วี พี แล้วฮะ อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ฮะทั้งหมดนะครับตอนนี้ฮะทีมเราเนี่ยมี จี เอ็ม ที่ขึ้นแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดก็คือสองร้อยยี่สิบสี่ จี เอ็ม ครับนะฮะแล้วก็ทั้งหมดอีกสิบ วี พี ครับผมอีกสิบ วี พี ฮะเห็นไหมครับว่าทีมเราเนี่ยนะครับอ่านักลงทุนที่เขาเข้ามาอยู่ทีมเราเนี่ยนะครับเขาสามารถขึ้นเป็น จี เอ็ม ได้แบบง่ายๆครับปกติแล้วเนี่ยนะครับการที่จะมี จี เอ็ม แบบนี้ถ้าเกิดเขาสร้างของเขาเองนะนะครับเขาจะต้องมียอด volume เนี่ยนะครับขั้นต่ำก็คือห้าร้อยนะฮะเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยขั้นต่ำก็คือ ห้าหมื่น นะครับฝาก ห้าหมื่น เลยแต่นะครับเมื่อมาอยู่กับเราเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องไปสร้างทีมฮะเราช่วยสร้างให้เราต่อสายงานให้นะครับถ้าเกิดคุณอยากขึ้นก็ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยครับคือคุณค่าทำให้ครบคุณสมบัตินะครับก็คือการสมัครต่อตัวเองครับนะฮะซึ่งการสมัครต่อตัวเองอย่างที่ผมบอกครับเมื่อเราเป็น จี เอ็ม แล้วเนี่ยเราได้ผลประโยชน์เยอะกว่าที่เราไม่ได้เป็น จี เอ็ม แน่นะครับและเมื่อเราอยากเป็น วี พี ก็ง่ายๆเลยครับที่นี่เนี่ยนะครับ คุณขึ้น วี พี กันแบบง่ายๆเลยนะฮะสำหรับคนที่มาอยู่สายนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นสายการตลาดคุณอยากขึ้น วี พี เนี่ยคุณก็แค่ไปสร้างสายสองเนี่ยนะครับให้มี จี เอ็ม ครับคุณก็จะได้เป็น วี พี นะครับนะซึ่งสร้างสายสองเนี่ยก็คือสร้างสายสองให้มียอด ห้าหมื่น นะครับส่วนยอดสายกลางเนี่ยนะครับมันจะไม่อยู่นิ่งๆนะหลังจากที่คุณขึ้น จี เอ็ม แล้วเนี่ยนะครับยอดที่ยอดตรงเนี้ยที่คุณยังอยู่เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยการขึ้น วี พี เนี่ยในในทีมของผมเนี่ยนะครับที่เขาขึ้น วี พี กันก็ขึ้นระดับนู่นนะฮะ สามแสน สี่แสนครับ volume นะนะครับนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ happy มากๆนะครับสำหรับลูกทีมนะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาร่วมทีมกับเราเนาะก็ผมเชื่อว่าวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้จนจบเนี่ยท่านน่าจะเห็นผลลัพธ์แล้วแหละว่าทีมของเราเนี่ยช่วยให้นักลงทุนเนี่ยนะครับได้ผลประโยชน์มากยิ่งขึ้นช่วยให้นักลงทุนเนี่ยนะครับ ขึ้นเป็น จี เอ็ม ได้จริงๆนะครับเพราะว่าทีมของเราเนี่ยต่อกันจริงๆนะครับและต่อแบบสายเดียวด้วยนะครับและต่อแบบสายเดียวด้วยนะครับทำไมผมถึงบอกว่าต่อแบบสายเดียวก็เพราะว่าสายแรกของผมเนี่ยนะครับเป็นสายที่ผมร่วมทีร่วมร่วมทำกับทีม Top Network ตอนต้นเนาะคือสายแรกที่ผมทำเนี่ยนะครับมีนักลงทุนครับเขามาปิดยอดท้ายให้ที่ ห้าหมื่น เหรียญครับสายเนี่ยจึงปิดไปแล้วเพราะว่าเราทำตามคำพูดแล้วก็คือเราจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเป็น จี เอ็ม นะครับพอมีนักลงทุนเนี่ยมาปิดยอดตรงนี้ให้เนี่ยนะครับเท่ากับนะฮะเราทำตามคำพูดแล้วก็คือเราเราช่วยให้ท่านผ่านคุณสมบัติในการขึ้น จี เอ็ม เรียบร้อยแล้วสายแรกของผมอะก็เลยปิดไปนะครับก็เลยปิดไปก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ต่อลงไปแล้วนะครับอ่าหลังจากที่ปิดเสร็จปุ๊บนะครับผมก็มาเริ่มสร้างสายสองเนาะนะครับพอมาเริ่มสร้างสายสองเนี่ยสายแรกเราไม่ต้องต่อแล้วผมก็นะครับพอได้คนมาผมก็ต่อดิ่งอย่างเดียวเลยครับต่อดิ่งอย่างเดียวเลยครับจึงตอนนี้นะสายแรกเนี่ยนะครับมีคนแบบเยอะมากนะเอ้ยสายสองเนี่ยมีคนเยอะมากแล้วก็มียอด volume ทีมเนี่ยนะครับ น่าจะอยู่ระดับประมาณล้านเหรียญนะครับยอดฝากนะสำหรับสายแรกไอ้สายสองที่ผมต่ออยู่ตอนนี้นะครับมียอดฝากประมาณล้านเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะนะฮะม้วนนะครับม้วนล้านเหรียญลงฮะม้วนล้านเหรียญลงหมายความว่าไงก็นะครับก็คือคนที่เขาเป็น จี เอ็ม อยู่แล้วเนี่ยนะครับเขาเขาเป็น จี เอ็ม แค่ตำแหน่งเดียวนะครับซึ่งการเป็น จี เอ็ม แล้วมี จี เอ็ม ชนเยอะๆเนี่ยรายได้มันน้อยลงถูกต้องไหมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ทีมงานของผมเนี่ยนะครับอ่ามาสมัครก็คือถ้าเกิดได้กำไรมาแล้วเนี่ยนะครับอ่าให้มาสมัครต่อตรงนี้นะครับต่อแถวต่อแถวกันใหม่นะครับคุณก็จะได้เป็น จี เอ็ม ใหม่แล้วคุณก็จะมีรายได้ใหม่นะครับก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามาร่วมทีมกับเราคุณจะได้ผลประโยชน์อะไรจากตรงนี้ครับคุณก็ลองคิดเล่นๆครับถ้าเกิดยอดตรงนี้นะครับมันม้วนมาอยู่ใต้คุณล่ะนะฮะมันม้วนมาอยู่ใต้คุณจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดคนที่อ่าเป็นนักการตลาดล่ะมาสร้างทีมล่ะนั่นหมายความว่าเฮ้ยเนี่ยคุณมียอดข้างหนึ่งอะนะครับล้านกว่าแล้วการที่คุณขึ้นจะการที่คุณจะขึ้นตำแหน่ง วี พี เอส วี พี เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับดีไม่ดีเนี่ยนะฮะยอดสายเนี่ยสายที่ผมต่อให้อะนะครับอาจจะพาคุณผ่านเงื่อนไขการขึ้น อี ดี เลยก็ได้นะครับในอนาคตก็สำหรับคนไหนที่เป็นนักลงทุนเป็นนักการตลาดนะครับเห็นแล้วว่าเฮ้ยนะฮะทีมเราต่อคนให้จริงๆช่วยกันจริงๆแล้วอยากจะมาอยู่ทีมเรานะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปคุณสามารถ add ไลน์ทักไลน์เข้ามาได้ครับนะฮะใครสนใจก็ add ไลน์ทักไลน์เข้ามาก็แล้วกันสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยผมมาแชร์ผลลัพธ์ของนักลงทุนจริงๆว่าเนี่ยคนที่เขามาอยู่กับทีมเราเนี่ยนะครับเขาได้ผลลัพธ์แบบนี้จริงๆนะครับโอเคครับพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ